ทุกคนได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น เกม ผมไม่ค่อยรู้สึกเกมนักเท่าไหร่แต่ก็ไปเล่นกันเลย เอาร่วมมือหรือแย่งชิงเอาเอาร่วมมือ ร่วมมือกันอุ้ย ผมก็เคยเล่นแล้ว สี เหลืองอีกแล้วไม่ชอบสีเหลืองเลย ชอบสีขาวเนี่ยอย่ายิงนะเพื่อน อย่ายิง พวกนี้มันยิงเหรอชอบสีขาว เออไอ้เฟรนแก อุ้ยทุกคนดูสิ เมื่อไหร่ผมจะได้เป็นราชา โอ้มันแย่งซีนของผมมาก พี่ราชา เราต้องชนะเย้ เดินโจ๊ะโจ๊ะ เอ้ยอย่าโฆษณาดิรำคาญโฆษณา เกมนี้ก็ใช้เน็ตอีกโก้ ไม่ดีเลย เอา อันนี้แล้วกัน ตรงนี้ลองแย่งชิงมั่ง เราประเทศไทยสีเขียวเราจะสีเขียว นั่นไงว่าแล้วต้องเป็นสีเขียว นี่ไง ชอบสีขาวไม่ค่อยอยากยิง หรอก เพราะชอบสีขาว เฮ้ย นี่ไงนี่ไงยิงยิงยิงหืม ถูกใจ หุยน้ำสีนี้โคตรสวยอะ ใครเนี่ยใครเนี่ยใคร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  นะนายสีเขียวเข้มหมอ ก็ตายไปดิ ตาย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  นี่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  นี่ไง โอ้โห นี่ อุ้ยตัดไปตอนฆ่าตัวนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไม่ทัน เฮ้แต่ผมเป็นราชาได้ไง อย่าบอกนะผมผมตัวนั้น ว่าอะไรวะ หนึ่งเก้าหนึ่งอะไรวะ อืม อยากซื้ออยากซื้อ อยากซื้อแต่ไม่มีเงินซื้อโอ้ หาข้าวกินยังไม่มีเลยเงิน โอ้ยงั้น ร่วมมือขอให้เป็นบอสนะคะ ขอเราขอเป็นบอส เฮ้ยเราไปสีเขียวแฮะ โอ้ อย่ายิงนะเพื่อนอย่ายิงอย่าอย่ายิงนะอย่ายิงก็บอกอย่า เฮ้ยบอกอย่ายิง เฮ้ยไม่ได้เป็นบอส ไม่ได้เป็นบอสเพื่อใครมาฆ่าก่อน เดี๋ยวป้อมแตก เดี๋ยวป้อมแตก ใส่สีเขียว นี่สีเขียว คลิปนี้ก็ขอให้ตัดตัดต่อ เอ้ยหลงกลหนู หลงกลหนูกล้ามายุ่งกับฉันอ่ะ หลงกลมายุ่งเหรอ บอกแล้วไงชอบชอบสี สีขาวอย่างโยน ชอบสีเขียวด้วย อ่าสีฟ้าไม่ค่อยชอบ อืม ยาย ตึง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  อันนี้ใครอะทุกคน อ๋อตอน โอ้ยโอ้ยมาเยอะจังเลย ดูสิผมได้อะไรใบนี้ใบนี้ใบนี้เย้ yes ต้องของนี้สิ ซื้อ ใช้ เออเออ เดี๋ยวตัดไปตอนชนะเลยนะครับทุกคนที่ผมก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ผมเป็นบอสอยู่ตอนนี้ใช่ผมเป็นราชา ผมฆ่าเยอะสุดตอนนี้ นี่ โอ้โอ้เจ โย เฮ้ยเออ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 อย่าตายอย่าตายอย่าตาย เออไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ไม่เห็นหรอ ไม่เห็นก็ตายไป เออ บังอาจยิงอะไร งี่เง่า เออ เขาต้องทำลายรังมันเรียบร้อย ทำลายรังมันเพิ่มเพิ่มเย้ ชนะอีกแล้ว โอ้ยนะครับผมเฮ้ยพี่ดูพี่ลาบ้านลาบ้านอะไรไม่รู้ นี่นะครับ ผมมีอะไรจะให้ทุกคนดู นะหนึ่งสองสามชนะครับผมเย้ ที่ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะบาย